อ่ะต่อไปเป็นตัวอย่างการ แก้ปัญหา ในโจทย์ข้อที่เจ็ดนะครับก็คือการกระพริบของหลอด ไฟ เอฟ ไอ นะครับ ครับเรามาดูกันว่ากระพริบแบบไหนนะครับ หลอดไฟสัญญาณติดและดับลงจากนั้นกระพริบเป็นรหัสกระพริบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเป็นซอยถี่แบบเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แสดงว่ามีรหัสเดียวคือรหัสเก้านั่นเองนะครับ งั้นทำการปิดกุญแจนะครับ ดึงขั้วกล่องที่เกี่ยวข้องนะครับดูจากผังวิเคราะห์ รหัสเก้าคือตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศเข้าครับก็อยู่ที่ นะครับ เซ็นเซอร์หลักอยู่ที่ตัวเรือนเร่งนั่นเองนะครับ ห้า พี สีดำนะครับขั้วที่เกี่ยวข้องคือขั้วกล่องที่สิบสี่ สายสีขาวน้ำเงินที่ตัวเซ็นเซอร์ครับแล้วก็ขั้วที่สี่ที่กล่อง อี ซี เอ็ม ซึ่งตรงกับสายสีเขียวส้มที่ ตัวเซ็นเซอร์หลักนั่นเองหรือเซ็นเซอร์ ห้า พี สีดำเนี่ยซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้าเรา ได้ทำมาหลายๆข้อนี่เราจะรู้เลยว่าสีเขียวส้มนี้ไม่น่าใช่หรอกนะครับเพราะถ้าเขียวส้มขาดเนี่ยมันน่าจะเป็นการกระพริบที่เกิดขึ้นอาจจะสามรหัสเลยก็ได้นะครับซึ่งน่าจะเป็นสามรหัสเลยแต่ตอนนี้มันกระพริบรหัสเดียวนะครับอ่ะไม่เชื่อเราลองดูนะครับเราลองที่ขั้วสิบสี่นะครับสายสีขาวน้ำเงิน ทำการดึงขั้วกล่องออก นะครับขั้วขั้วกล่อง จากนั้นทำการดึงขั้วเซ็นเซอร์ออกนะครับอ่ะเสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เช็คความหลุดหลวมก่อนนะครับระหว่างที่เราถอดมาอาจจะใช้สเปรย์คลีนนิ่งก็ได้นะลองดูนะครับจากนั้นเราก็เปิด ปรากฏว่า หลอดไฟยังกะพริบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะงั้น แสดงว่าไม่ใช่เกิดปัญหาที่สกปรกหรือหลุดหลวมนะครับก็ต้องทำการดึงขั้วกล่องเซ็นเซอร์ออก ครับ ทำการวัดตาม ตามผังวิเคราะห์นะครับซึ่งในที่นี้เราน่าจะสงสัยขาวน้ำเงินมากล่ะนะครับเพราะเขียวส้มมันเป็นตัวร่วมกับหลายรหัสนะครับ จริงไหมเราลองดูนะครับขาวน้ำเงิน ที่ขั้ว สิบสี่นะครับ นะครับสิบเอ็ดแถวที่หนึ่งนะครับแถวที่สอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับการวัด เหมือนเดิมครับบิดไปที่สี่นาฬิกา เช็คความพร้อม พร้อมแล้วนะครับทำการวัด เข็มมิเตอร์ไม่ขยับนะครับ ลองทำการเปิดสวิตช์ที่เราสร้างปัญหาดู ทำการแตะอีกครั้งหนึ่ง อ่าแสดงว่าที่เราวิเคราะห์มาถูกต้องครับสายสีขาวน้ำเงินขั้วที่สิบสี่มีปัญหานั่นเองนะครับ การดึงออกเสียบเข้าไป นะครับ การเปิดด้วยกุญแจนะครับ หลอดไฟ ติดและดับลง สรุปคือปัญหาในปัจจุบันได้ ทำการแก้ไขแล้วนะครับ จากที่เราได้ลองดูปัญหามาทั้งหมดหกข้อนะคือปัญหาข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่ห้าข้อที่หกข้อที่เจ็ดคำถามคือข้อที่แปดข้อที่เก้าทำไมไม่สาธิตก็ เพราะต้องการไว้เผื่อออกข้อสอบ จริงๆแล้วออกข้อสอบ มันต้องทำได้หมดแหละครับนะฮะเพราะว่าจริงๆข้อสอบไม่ได้มีแค่ Honda Click นะครับมี Wave มี เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับแต่เป็นลักษณะแผงแบบเนี้ย งั้นคุณจะเจอข้อไหนก็ต้องทำได้นะครับ อันที่สองทำไมข้อสี่ถึงไม่ไม่ออกบางคนสงสัยดูแล้วไม่ไม่มีข้อสี่อ่ะจริงๆข้อสี่เป็นตัววางยานะครับเพราะข้อสี่คือผมทำให้ดูนะครับข้อสี่ เปิดกุญแจ หลอดไฟติด และดับลง นะหลายคนสงสัย ติดและดับลงทำไมข้อไหนก็ติดและดับลงก็ปกติครับจริงๆมันไม่มีอะไรนะครับแต่หลายคนตกใจทำไมเปิด ติดและดับลงมันคือข้อไหนไม่มีก็คือไม่มีนั่นเองนะครับงั้น ที่ยกตัวอย่างไปก็คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดรวมทั้งหมดหกข้อนะครับเพื่อให้ ไว้ให้คุณดูเป็นการฝึก วิธีวิเคราะห์ จากนั้น เมื่อคุณฝึกวิเคราะห์หรือฝึกหรือทำความเข้าใจมันได้แล้วนะครับ คุณก็สามารถเอาสิ่งที่คุณฝึกวิเคราะห์เนี่ยเอามาทดสอบที่ สถานีทดสอบของผมได้นะครับสถานีนี้เรียกว่าสถานีการทดสอบการแก้ปัญหา รหัสข้อขัดข้องของระบบ อี เอฟ ไอ ในการกระพริบของหลอดไฟ เอฟ ไอ นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสถานีหลัก นะครับในห้าสถานีนะครับซึ่งจะเปิดให้ท่านมารับการทดสอบได้ โดยจะเริ่มประมาณเดือนมิถุนายนนะครับที่บ้าน นะครับ อ่างั้นถ้าท่านเข้าใจ ท่านก็สามารถเอาไปใช้ในการแก้ปัญหารถจักรยานยนต์ที่เข้ามาในร้านคุณได้ หรือรถของคุณเองได้ และรวมไปถึงคุณสามารถเข้ามารับการทดสอบได้ที่ สถานีทดสอบของผมนะครับซึ่งมีทั้งหมดห้าสถานีนั่นเองนะครับเนี่ยนี่คือหนึ่งในสถานี ที่จะมีการทดสอบนะครับใครยังไม่เข้าใจให้ไปดูบทที่เก้าให้ชัดเจนนะครับจริงๆแล้วไม่ยากนะครับ จริงๆแล้วทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดทั้งทฤษฎีและปฏิบัติไม่ยากถ้าเข้าใจ คำถามเออแล้วเข้าใจมันยากไหมมันก็ไม่ยากอีกนะครับแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราเรียนแบบยาก เรียนแบบฟังให้มันยาก มันทำให้ยากนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จะสรุปยังไงนะครับอย่างนั้นที่ผ่านมาจึงเป็นการสรุปและก็ทำให้เห็นภาพนะครับผู้หวังว่าคงเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม โอเคครับ